ประโยชน์ของการดื่มน้ำให้เพียงพอ เราควรดื่มน้ำวันละเท่าไหร่จึงจะมีประโยชน์ น้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของร่างกาย ร้อยละ 60 ของน้ำหนัก ร่างกายจึงต้องการปริมาณที่เหมาะสมในทุกๆวันเพื่อรักษาสมดุลและใช้ในกระบวนการต่างๆของร่างกาย คำตอบจากสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติและสถาบันแพทยศาสตร์ให้คำแนะนำในการดื่มน้ำดังนี้ ผู้ชายควรดื่มน้ำประมาณ 3.7 ลิตรต่อวัน หรือประมาณ 15 แก้วครึ่ง ผู้หญิงควรดื่มน้ำวันละประมาณ 2.7 ลิตรต่อวัน หรือประมาณ 11 แก้วครึ่ง ประโยชน์ของการดื่มน้ำให้เพียงพอ ลดความเครียด พัฒนาความจำระยะสั้น อารมณ์ดีขึ้นและหลับได้ดีขึ้น ป้องกันการเกิดนิ่ว ป้องกันการท้องผูก ควบคุมน้ำหนัก เมื่อเราดื่มน้ำน้อยอาจจะทำให้มีอาการขาดน้ำเกิดขึ้นได้ดังนี้ สามารถเพิ่มความเสี่ยงของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะและอาการปวดหัว มีความเหนื่อยล้า สับสน ปัสสาวะสีเข้ม ผิวแตกแห้ง และการเคลื่อนไหวของลำไส้ไม่ปกติ การขาดน้ำจะนำไปสู่ความดันโลหิตต่ำ การดื่มชากาแฟ ชา กาแฟ เป็นยาขับปัสสาวะ ซึ่งหมายความว่าทำให้ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้น ส่วนคาเฟอีนในชาและกาแฟนั้นสามารถทำให้เกิดผลข้างเคียงอื่นๆได้ สิ่งเหล่านี้รวมถึงอัตราการเต้นของหัวใจที่เพิ่มขึ้น และอาการใจสั่น วิตกกังวล กระสับกระส่าย นอนไม่หลับ มีปัญหาการย่อยอาหาร เช่น คลื่นไส้และท้องเสีย การนอนหลับไม่สนิท ความดันโลหิตสูง และแม้แต่การติดคาเฟอีน การดื่มน้ำผลไม้ น้ำผลไม้สดมีสารอาหาร แต่ก็มีคำแนะนำต่อวัน โดยเฉลี่ยแล้ว น้ำส้มคั้นสด 1 หน่วยบริโภค ประมาณ 225 กรัม จะมีน้ำตาลประมาณ 20-25 กรัม การบริโภคน้ำตาลมากเกินไป แม้จะมาจากแหล่งธรรมชาติ ก็ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพ และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานและโรคอ้วนได้ ดื่มน้ำเปล่าดีที่สุด เพราะชา กาแฟ ทำให้ร่างกายได้รับคาเฟอีนมากเกินไป ปัสสาวะบ่อย สูญเสียน้ำในร่างกายโดยไม่จำเป็น ไม่ควรดื่มเกินวันละ 500 มิลลิลิตร ขณะที่โซดาและเครื่องดื่มรสหวาน รวมถึงน้ำผลไม้กล่อง เมื่อน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด จะทำให้น้ำในเซลล์ของร่างกายลดลง ทั้งยังทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่สมดุล เสี่ยงโรคเบาหวานอีกด้วย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ